ผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อน สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมายที่ หนึ่ง เมืองสุขภาวะทุกช่วงวัย จังหวัดอุตรดิตถ์โดยการนำของนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ขับเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินของจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยตัวชี้วัดหลัก สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ขับเคลื่อน สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์โดยงานด้านสาธารณสุขมีตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จการพัฒนาเมืองให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของคนเป้าหมาย เก้า ตำบล เก้า อำเภอต้นแบบ ผลการดำเนินงานผ่านเกณฑ์ขั้นสูงทั้ง เก้า ตำบลต้นแบบแล้ว ดังนี้ ด้านออกกำลังกายประชาชนมีกิจกรรมออกกำลังกายอย่างเหมาะสมผ่านแอปพลิเคชันเป้าหมาย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสอง คนผลงานประชาชนเข้าร่วมแล้ว สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ คนคิดเป็นร้อยละร้อย ด้านอาสาสร้างเมืองอสมในตำบลต้นแบบได้รับการพัฒนายกระดับเป็นอสมหมอประจำบ้านเป้าหมาย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คนผลงานพัฒนายกระดับแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง คนคิดเป็นร้อยละร้อย ด้านการดูแลทุกช่วงวัยอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ เด็กปฐมวัยได้รับการคัดกรองพัฒนาการและส่งเสริมพัฒนาการให้สมวัยเป้าหมาย หกร้อยห้าสิบเอ็ด คนผลงานคัดกรองแล้ว หกร้อยห้าสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละร้อย เด็กประถมศึกษาได้รับการคัดกรองสุขภาพและส่งเสริมโภชนาการเป้าหมาย สองพันห้าสิบสอง คนผลงานคัดกรองแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดห้าห้า วัยรุ่นเป็นสมาชิก ทู บี Number One เป้าหมาย แปดพันแปดร้อยหกสิบห้า คนผลงานเข้าร่วมแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ผู้สูงอายุได้รับการคัดกรองสุขภาพ สิบ เรื่องเป้าหมาย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนผลงานคัดกรองแล้ว หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้า ด้านการพัฒนาชมรมทุกช่วงวัยเป้าหมายศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน Long Term Care เพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับบริการด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องทั้ง เก้า ตำบลต้นแบบ ผลงานศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุในตำบลต้นแบบได้รับการสนับสนุนงบประมาณครบทั้ง เก้า ตำบลคิดเป็นร้อยละร้อย ด้านการบริการกายอุปกรณ์เป้าหมายดำเนินการจัดตั้งธนาคารการยาอุปกรณ์และขอรับสนับสนุนงบประมาณในการขอกายอุปกรณ์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เก้า ตำบลต้นแบบ ผลงานจัดตั้งธนาคารกายอุปกรณ์และได้รับสนับสนุนงบประมาณครบทั้ง เก้า ตำบลคิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สอง อัตราการคลอดมีชีพในหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีต่อประชากรหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีพันคนเป้าหมายไม่เกิน ยี่สิบสาม ต่อประชากรพันคน ผลงานอัตราคลอดในหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีคือ ห้าจุดเจ็ดแปด คนต่อประชากรหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี หนึ่งพัน คนผ่านเกณฑ์เป้าหมาย ตัวชี้วัดที่สามร้อยและการตรวจติดตามยืนยันวินิจฉัยกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงเป้าหมายโรคเบาหวานร้อยละเจ็ดสิบและโรคความดันโลหิตสูงร้อยละเก้าสิบสาม ผลงานการคัดกรองความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในประชาชนอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปโรคเบาหวานได้รับคัดกรอง หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันแปดสิบ คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสามเก้า และโรคความดันโลหิตสูงได้รับคัดกรอง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า ผ่านเกณฑ์เป้าหมาย การติดตามกลุ่มสงสัยป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกลุ่มสงสัยป่วยโรคเบาหวาน สองพันสี่ร้อยสิบสาม คนได้รับการติดตามเข้ารับการรักษา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสามเจ็ด และกลุ่มสงสัยป่วยโรคความดันโลหิตสูง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง คนได้รับการติดตามเข้ารับการรักษา หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบหก คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองห้า ผ่านเกณฑ์เป้าหมาย จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนภาครัฐเอกชนทุกอำเภอผู้ประกอบการพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนเป้าหมายจังหวัดอุตรดิตถ์ ทำให้เป้าหมายเมืองสุขภาวะทุกช่วงวัยประสบผลสำเร็จและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน